สวัสดีค่ะ แฟนทั้งเดือนกับการติดตามเรื่องราวการเดินทางตามความฝันของสาวหมอลำสำน้อย ข้าวทิพย์ธิดาดิน วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมไปติดตามการทำงานของข้าวทิพย์ธิดาดิน กับการบันทึกเสียงเพลงใหม่ในอัลบั้มชุดที่สอง บรรยากาศการทำงานจะเป็นอย่างไร เชิญรับชมได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ข้าวทิพย์ธิดาดินค่ะ เพลงในวันนี้ที่ข้าวทิพย์จะอัดก็คือเพลงโอเคบ่อ้ายนะคะ เป็นผลงานประพันธ์ของคุณ KrooSala คุณวุฒิเรียบเรียงโดยอาจารย์บอยธีรพงษ์ศักดิ์แก้ว จะสนุกหรือว่าเนื้อหาจะเป็นยังไง วันนี้ข้าวทิพย์จะอัดเสียงเป็นยังไง เดี๋ยวมาติดตามชมกันค่ะ ชักแม่นลมอันใดพัดหอบเอาอ้ายมาให้รู้จัก ใจละมันเต้นตึกตัก สั่งเป็นตาฮักคักแท้ละอาย
ในคราวหน้าเราจะพาท่านผู้ชมไปติดตามการทำงานของข้าวทิพย์ธิดาดิน กับการถ่ายปกอัลบั้มใหม่ชุดที่สอง โอเคบ่อ้าย จะน่าติดตามแค่ไหน ติดตามได้ในตอนหน้านะคะสวัสดีค่ะ แฟนทั้งเดือนกับการติดตามเรื่องราวการเดินทางตามความฝันของสาวหมอลำสำน้อย ข้าวทิพย์ธิดาดิน วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมไปติดตามการทำงานในอัลบั้มชุดใหม่ชุดที่สองของข้าวทิพย์ธิดาดิน กับการถ่ายปกอัลบั้มชุดใหม่ การทำงานของข้าวทิพย์ในวันนี้จะเป็นอย่างไร ไปติดตามชมกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ข้าวทิพย์ธิดาดินค่ะ มื้อนี้นะคะข้าวทิพย์ได้มีโอกาสมาถ่ายปกในอัลบั้มใหม่นะคะ อัลบั้มชุดที่สองนั่นเอง ชื่อว่าโอเคบ่อ้ายนะคะ ในอัลบั้มนี้จะมีความแปลกใหม่จังใดนะคะ หรือว่าจะเป็นจังใดเดี๋ยวลองมาเบิ่งไปพร้อมๆกันค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะท่านผู้ชม กับการถ่ายปกอัลบั้มชุดใหม่ชุดที่สองของข้าวทิพย์ธิดาดิน ภาพจะออกมาสวยถูกใจแฟนๆแค่ไหน อย่าลืมติดตามนะคะ กับอัลบั้มชุดที่สอง โอเคบ่อ้าย และในคราวหน้าเราจะพาท่านผู้ชมไปติดตามการถ่ายทำมิวสิกวิดีโอเพลงโอเคบ่อ้าย จะสนุกและน่าสนใจแค่ไหน อย่าลืมติดตามในตอนหน้านะคะ สวัสดีค่ะ แฟนทั้งเดือนกับการติดตามเรื่องราวการเดินทางตามความฝันของสาวหมอลำสำน้อย ข้าวทิพย์ธิดาดิน วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมไปติดตามการถ่ายมิวสิกวิดีโอเพลงใหม่ในอัลบั้มชุดที่สองของข้าวทิพย์กับเพลงโอเคบ่อ้ายจะน่าติดตามแค่ไหนเรามาชมกันได้เลยค่ะ
จักแม่นลมอันใดพัดหอบเอาอ้ายมาให้รู้จัก ใจละมันเต้นตึกตัก สั่งเป็นตาฮักคักแท้ละอาย เป็นละฟ้าละไผละบอมีละฟ้าละแฟน สวัสดีค่ะ ข้าวทิพย์ ธิดาดินค่ะกำลังถ่าย เอ็ม วี เพลงโอเคบ่อ้ายนะคะเป็นเพลงแรกในอัลบั้มเลยนะคะบรรยากาศนี่งามงามจะแม่นมักหลายนะคะอยากฝากนี่เด้อนะคะสำหรับผลงานเพลงในอัลบั้มชุดใหม่นะคะติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้นำนะคะสวัสดีค่ะ
น่าติดตามจริงๆนะคะท่านผู้ชมกับอัลบั้มใหม่ชุดที่สองของข้าวทิพย์ธิดาดิน งานนี้ข้าวทิพย์และทีมงานทุ่มเทกันสุดๆเพื่อให้ได้ภาพมิวสิกวิดีโอสวยๆมาฝากแฟนๆและในคราวหน้าเราจะพาไปติดตามกันต่อค่ะกับการถ่ายมิวสิกวิดีโอเพลงอื่นๆในอัลบั้มชุดที่สองของข้าวทิพย์ธิดาดินอย่าลืมติดตามกันนะคะสวัสดีค่ะ แฟนทั้งเดือนกับการติดตามเรื่องราวการเดินทางตามความฝันของสาวหมอลำสำน้อยข้าวทิพย์ธิดาดิน วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมไปติดตามการถ่ายมิวสิกวิดีโอเพลงอย่าตั๋วเด็กน้อย ซึ่งเป็นอีกเพลงในอัลบั้มชุดที่สองของข้าวทิพย์ธิดาดิน จะน่าติดตามแค่ไหนเรามาชมกันได้เลยค่ะ
เบิ่งทำไมอะเบิ่งทำไมอะเคยพบกันที่ไหนก็เปล่าบอกเคยบอกเคย ดุจังเลยอะดุจังเลยอะลุยเข้ามาปันเคยรู้จักนับถือนับถือ ชิงเปิดเกมรุกย้อนมุกอ่อยจับไก่น้อยนั่นนะหรือ อาจืออาจือบ่บ่บ่น่าไว้ใจ
เฟซบุ๊กมีบอกอินสตาแกรมมีไหมจะกดไลค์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 
จะมาเจาอาจจะมาจอยเห็นน้องเป็นเด็กน้อยสั้นบ่แบบใด
น่าติดตามจริงๆนะคะท่านผู้ชมกับอัลบั้มใหม่ชุดที่สองของข้าวทิพย์ธิดาดิน งานนี้ข้าวทิพย์และทีมงานทุ่มเทกันสุดๆเพื่อให้ได้ภาพมิวสิกวิดีโอสวยๆมาฝากแฟนๆและในคราวหน้าเราจะพาไปติดตามกันต่อค่ะกับการถ่ายมิวสิกวิดีโอเพลงอื่นๆในอัลบั้มชุดที่สองของข้าวทิพย์ธิดาดินอย่าลืมติดตามกันนะคะ สวัสดีค่ะ แฟนทั้งเดือนกับการติดตามเรื่องราวการเดินทางตามความฝันของสาวหมอลำสำน้อย ข้าวทิพย์ธิดาดิน วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมไปติดตามเบื้องหลังทีมงานการถ่ายทำมิวสิกวิดีโอของข้าวทิพย์ธิดาดิน ว่ากว่าจะได้ภาพสวยๆ มาฝากแฟนๆ ใครเป็นผู้อยู่เบื้องหลังกันบ้าง มาติดตามชมกันค่ะ
จักแม่นลมอันใดพัดหอบเอาอ้ายมาให้รู้จัก ใจละมันเต้นตึกตักสั่งเป็น
ทุ่มเทกันจริงๆนะคะสำหรับทีมงานเบื้องหลังทั้ง KrooSala คุณวุฒิทีมงานโกโปรดักชั่นและครูเทียมที่มาควบคุมท่าเต้นด้วยตัวเองทุกขั้นตอน และงานนี้ข้าวทิพย์ธิดาดินก็ทุ่มเทสุดๆ เพื่อให้ได้ภาพสวยๆ ออกมาถูกใจแฟนๆ ยังไม่หมดแค่นี้นะคะสำหรับความพิเศษในอัลบั้มชุดที่สอง โอเคบ่อ้ายของข้าวทิพย์ธิดาดิน ในคราวหน้าเราจะมีอะไรมาฝากท่านผู้ชม อย่าลืมติดตามกันนะคะ